เริ่มเรื่องมาที่น้องหมาตัวหนึ่ง น้องมีชื่อว่าไฟเดย์น้องก็หิวข้าวมากจึงได้มาหาของกินที่ถังขยะ แต่ทว่าไฟเดย์ก็ได้กลิ่นฮอทดอก น้องจึงจะวิ่งไปทันที แต่น้องก็ติดเชือกที่ผูกมัดไว้อยู่ ไฟเดย์จึงสะบัดเชือกจนหลุดออกมาได้ แล้ววิ่งไปหาของกินทันที น้องก็เจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังกินฮอทดอกอยู่ น้องจึงได้ทำหน้าตาน่าสงสารเพื่อที่จะขอกินด้วย แต่พ่อหนุ่มก็ไม่สนใจ จึงได้ไล่น้องไป แต่น้องก็ไม่ยอมไปไหน จนกว่าจะได้กิน แต่พ่อหนุ่มก็ใจร้าย เขาก็ได้แกล้งน้องหมา ระหว่างนั้นเอง รถที่วิ่งผ่านมา ก็ได้เหยียบน้ำกระเด็นใส่พ่อหนุ่ม แล้วน้องหมาก็ได้คาบฮอทดอกไปกินได้สำเร็จ ส่วนทางด้านบูธกับแอนดี้ พวกเขาก็ยัดก้อนหินไว้ในกล่องมือถือ แล้วนำไปหลอกขายให้กับโรงรับจำนำจนได้เงินกลับมา ในขณะที่ไฟเดย์กำลังหาของกินในถังขยะ น้องก็มองเห็นบูธกับแอนดี้เดินมา เมื่อพวกเขาเดินมาถึงน้องก็ได้ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จว่าเชือกที่ปลอกคอหลุดออกมาเอง เมื่อเด็กทั้งสองคนนำเงินที่หามาได้ไปซื้ออาหารมาเลี้ยงน้องหมา แต่ก็ถูกตำรวจจับเพราะไปหลอกลวงขายมือถือปลอม เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ก็ได้มาประกันตัวเด็กๆออกมา เนื่องจากพวกเขาทั้งสองคนเป็นเด็กกำพร้า จึงต้องมาอยู่กับพ่อแม่บุญธรรม มีชื่อว่าคาวและโลอีแต่คาวกับโลอีก็ไม่อนุญาตให้เลี้ยงหมา พวกเขาจึงได้แอบเลี้ยงเจ้าไฟเดย์พอเช้าต่อมาเมื่อพวกเขาตื่นนอนก็ไม่เห็นเจ้าไฟเดย์จึงได้พากันตามหาและเห็นเจ้าไฟเดย์แอบมาอยู่ที่ห้องครัว เด็กทั้งสองคนจึงได้ช่วยกันดึงความสนใจของโลอีเพื่อไม่ให้เธอเห็นน้องหมา แต่ทว่าเจ้าไฟเดย์ก็มองเห็นเนื้อทอดจึงพยายามที่จะปีนไปหา ระหว่างนั้นเองเจ้าไฟเดย์ก็ได้เลียช้อนของเธอ แล้วโลอีก็ได้นำช้อนมาชิมดู แต่รสชาติกลับแย่มาก จึงจะต้องปรุงรสเพิ่ม เมื่อเจ้าไฟเดย์ได้โอกาสจึงได้เข้าไปกินเนื้อทอดทันที แอนดี้จึงได้พูดเพื่อดึงความสนใจของโลอีสุดท้ายแล้ว พวกเขาก็นำน้องหมาออกมาได้สำเร็จ โดยที่เนื้อทอดของเธอมันก็ได้หายไป เมื่อเขาจะเข้ามาในห้องบูธจึงได้นำน้องหมามาแอบไว้นอกหน้าต่าง ซึ่งเขาก็หาไหมขัดฟันไม่เจอ ส่วนเจ้าไฟเดย์น้องก็ได้นั่งลิฟต์แล้วทำการดึงเชือกเพื่อให้ลิฟต์ลงไปข้างล่าง เมื่อน้องลงมาที่พื้น น้องก็ได้กลิ่นไก่ย่าง จึงรีบวิ่งไปหาทันที แต่ทว่าน้องกลับเจอเจ้าหน้าที่เทศบาล น้องจึงได้ถูกจับตัวไป เด็กๆก็ได้เปิดสัญญาณเพื่อเรียกเจ้าไฟเดย์กลับมา แต่พวกเขาก็ไม่เห็นน้องหมา จึงได้ออกตามหาทันที แต่ทว่าพวกเขาก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จึงได้แวะมาดูที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง แอนดี้ก็ได้มาถามเดฟเผื่อเขาจะเห็นน้องหมา แต่เดฟก็ไม่เห็นเหมือนกัน จึงบอกให้เธอลองไปดูที่เทศบาลเผื่อน้องอาจจะโดนจับตัวไป เมื่อเด็กๆมาที่เทศบาล พวกเขาก็เจอเจ้าไฟเดย์ถูกเจ้าหน้าที่จับขังไว้ที่นี่ แอนดี้ก็ได้มาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะขอน้องหมาคืน แต่เจ้าหน้าที่ก็ให้ไม่ได้ เพราะต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นเอกสาร สุดท้ายแล้วแอนดี้ก็ได้ใช้เงินทั้งหมดที่เธอมี จนพวกเขาก็ได้เจ้าไฟเดย์กลับคืนมา ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินกลับบ้านอยู่นั้น มันก็มีโจรปล้นเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วพากันวิ่งหนีไป ในขณะเดียวกันรถตำรวจก็ได้ขับเข้ามา เด็กทั้งสองคนที่กลัว จึงได้พากันวิ่งหนี แต่ทว่าเจ้าไฟเดย์น้องก็เห็นโรงแรมร้าง จึงได้เข้าไปข้างในทันทีบูธกับแอนดี้ที่เห็นจึงได้วิ่งตามน้องหมาเข้าไป และแอบอยู่ข้างประตู ส่วนพวกตำรวจที่วิ่งมา พวกเขาก็หาไม่เจอ จึงได้พากันกลับ ส่วนเด็กทั้งสองคนที่ไม่เห็นน้องหมา จึงได้พากันตามหา ซึ่งที่นี่ก็ดูน่ากลัวมาก แต่ทว่ามันก็มีอะไรบางอย่างวิ่งผ่านไป ทั้งสองคนก็สงสัยว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ แต่ทว่าพวกเขาก็เห็นเงาขนาดใหญ่ แต่กลับกลายเป็นน้องหมาตัวเล็กๆ แล้วน้องหมาก็ได้เข้าไปแอบอยู่ระหว่างขาพี่เบิ้มพร้อมกับเห่าใส่พวกเขา ระหว่างนั้นเองเจ้าไฟเดย์ก็ได้คาบช้อนมาให้กับพี่เบิ้มเพื่อแสดงความจงรักภักดี แล้วพี่เบิ้มก็ได้พาเจ้าไฟเดย์มานอนอยู่ด้วยกัน พวกเขาที่เห็นจึงจะให้ไฟเดย์พักอยู่ที่นี่ไปก่อน เธอจึงได้ดึงผ้าม่านลง พอเช้าต่อมาเจ้าเบิ้มก็ได้หอนดังไปทั่วเมือง วูดกับแอนดี้จึงได้มาห้ามเจ้าเบิ้ม แต่ต่อให้พวกเขาจะห้ามยังไง เจ้าเบิ้มก็ไม่ยอมหยุดหอน จนสุดท้ายแอนดี้ก็ได้เปิดม่านหน้าต่างออก เจ้าเบิ้มจึงได้หยุดหอนทันที เพราะว่าเจ้าเบิ้มชอบดูวิวที่หน้าต่างอยู่เป็นประจำ ต่อมาพวกเขาก็ได้นำอาหารที่บ้านมาให้น้องหมาได้กิน แต่ทว่าน้องหมาก็ไม่ยอมกินอาหารของพวกเขาเลย แอนดี้จึงได้มาที่ร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยง เพื่อจะมาเลือกซื้ออาหารหมา เดฟจึงได้เข้ามาคุยกับเธอ และรู้ว่าแอนดี้ชอบช่วยเหลือสุนัขจึงได้พาเธอไปที่หลังร้าน ซึ่งที่ร้านก็ได้รับหมาจรมาเลี้ยงอยู่ 3 ตัว ตัวแรกน้องมีชื่อว่าคูเปอร์ นิสัยของน้องชอบแทะ ไม่มีอะไรที่น้องแทะไม่ได้ ส่วนตัวที่ 2 น้องมีชื่อว่าเชฟ นิสัยของน้องคือชอบไล่ต้อน ส่วนตัวที่ 3 น้องมีชื่อว่าโรมิโอ นิสัยของน้องจะชอบซ่อนแอบ ซึ่งเดฟเขาจะให้เธอนำหมาไปเลี้ยงด้วย และจะช่วยค่าอาหาร พร้อมส่วนลดพิเศษให้กับแอนดี้ เธอจึงได้ตกลง น้องบูธเขาเป็นนักประดิษฐ์จึงได้สร้างของเล่นให้กับน้องหมา น้องจะได้ไม่เหงา ระหว่างนั้นเองแอนดี้กับเดฟเขาก็ได้แบกถุงอาหารเดินมาพอดี เมื่อบูธทดลองเครื่องเล่นปล่อยช้อนลอยไป มันก็ลอยไปโดนหน้าของเดฟเขาจึงได้หงายหลังลงไปทันที แล้วเจ้าจอเจียก็ได้คาบช้อนวิ่งกลับไป แต่ทว่าเฮเธอร์ที่ทำงานอยู่ในร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงก็ได้ตามพวกเขามาด้วย เฮเธอร์ก็อยากจะช่วยพวกเขา เพราะเธอเป็นคนรักหมามาก พวกเขาจึงช่วยกัน renovate ที่นี่ให้กลายเป็นบ้านหมา พวกเขาจึงได้สร้างที่ออกกำลังกาย เพื่อทำให้น้องหมามีสุขภาพแข็งแรง โดยใช้กระดูกล่อน้องหมา จากนั้นก็ได้สร้างที่ให้อาหารอัตโนมัติเพื่อให้น้องหมากินเป็นเวลา แต่ทว่าน้องหมาก็ฉี่ไม่เป็นที่ พวกเขาจึงสร้างห้องน้ำอัตโนมัติให้กับน้องหมา เมื่อน้องหมาฉี่เสร็จแล้วมาเหยียบที่ปุ่มน้ำก็จะไหลลงมาชำระล้างทันที ส่วนที่ขับถ่ายก็จะเป็นโถเรียงกัน เมื่อขับถ่ายมันก็จะลงไปในถุง แล้วลำเลียงออกไปสู่ถังขยะด้านนอก เมื่อแคมเวลเห็นรถคันหนึ่งขับเข้าไปในซอยร้าง เขาก็สงสัยจึงได้ตามมาดู เมื่อเขาเห็นน้องหมาแคมเวลก็อยากจะเข้าร่วมด้วยเพราะเขาก็รักน้องหมาเหมือนกันซึ่งบูธก็ไปเจอหมาจรตัวหนึ่งจึงได้นำน้องกลับมาด้วยน้องมีชื่อว่าเฮลี่แอนดี้จึงคิดที่จะนำหมาจรทุกตัวมาเลี้ยงที่นี่จึงได้ดักฟังวิทยุของเทศบาลเมื่อพวกเขารู้ที่อยู่ของหมาจรจึงได้ออกไปทันทีขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่เทศบาลก็กำลังจะมาจับน้องหมาจรน้องหมาที่เห็นเจ้าหน้าที่จึงได้วิ่งเข้าไปข้างในระหว่างนั้นแอนดี้กับเฮเธอร์ก็ได้ปลอมตัวเป็นนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่แล้วให้แคมเวลแอบเข้าไปนำตัวน้องหมาออกมาแคมเวลจึงได้นำน้องหมาใส่ไว้ข้างในเสื้อแล้วเดินกลับออกมาโดยที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่อมาเจ้าไฟเดย์ก็ได้หลอกล่อเจ้าหน้าที่ให้ออกมาจากรถแล้วพวกเขาก็ได้มาขโมยน้องหมาจากท้ายรถของเทศบาลเมื่อเจ้าหน้าที่กลับมาน้องหมาก็ได้หายไปจนหมดแล้วเมื่อพวกเขาได้เก็บหมาจรมาเลี้ยงหลายตัวบูธจึงได้ทำสมุดจดรายชื่อพร้อมกับประวัติของน้องหมาส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลพวกเขาก็ตกงานเนื่องจากไม่มีหมาจรให้จับส่วนทางด้านแก๊งปุกปุยพวกเขาก็ได้สร้างโรงหนังเพื่อให้น้องหมาไม่เหงาและยังสร้างเครื่องยิงลูกบอลอัตโนมัติเพื่อให้น้องหมาได้ออกกำลังกายและสนุกกับการได้อยู่ที่นี่และยังมีห้องสำหรับทำลายสิ่งของเหมาะสำหรับน้องหมาที่ชอบกัดแทะและยังมีห้องอาบน้ำอัตโนมัติให้น้องหมาได้ทำความสะอาดแต่ทว่ามันก็มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งมีชื่อว่าโรมิโอน้องไม่ชอบเล่นหรือทำอะไรเลยแต่เมื่อโรมิโอเห็นจูเลียตน้องก็ตกหลุมรักเธอขึ้นมาเดฟจึงบอกให้โรมิโอวิ่งตามเธอไปโรมิโอจึงได้วิ่งตามจูเลียตจนมาถึงดาดฟ้าของเรือไททานิกโรมิโอกับจูเลียตก็ได้สบตากันไปมาแล้วทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างมีความสุขท่ามกลางเดฟกับแอนดี้ที่เขินอายน้องหมาเมื่อถึงเวลากินอาหารน้องหมาแต่ละตัวก็จะมาประจำที่ที่กำหนดไว้ให้แล้วหัวรถไฟก็ได้ลากถาดอาหารออกมาแล้วลากยาวไปตามโต๊ะของน้องหมาเมื่อพร้อมแล้วทั้งคนและน้องหมาก็ได้เริ่มบรรเลงกินอย่างอร็ดอร่อยวันต่อมาโอลิสก็จับได้ว่าบูธขโมยของที่บ้านไปจำนวนมากจึงได้ทำการสอบปากคำบูธแต่เมื่อบูธได้โอกาสจึงได้วิ่งหนีทันทีส่วนทางด้านน้องหมาพวกเขาก็รอที่จะกินอาหารแต่ทว่าเครื่องจักรก็ดันมาพังน้องหมาที่หิวมากจึงได้ก่อการจราจลจึงได้ทำลายข้าวของจนเสียหายเมื่อบูธมาถึงเขาก็เห็นข้าวของพังเสียหายส่วนแอนดี้เธอก็เพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงแต่ทว่าน้องหมาจำนวนมากก็ได้ส่งเสียงดังพวกตำรวจจึงได้มาตรวจดูจนเจอเข้ากับหมาจำนวนมากเจ้าหน้าที่เทศบาลจึงได้เข้ามาจับน้องหมาพร้อมกับคุมตัวบูธและแอนดี้ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้เมื่อเบอร์นี่ต้องมาประกันตัวเด็กอีกครั้งเขาจึงได้ส่งเด็กทั้งสองคนกลับไปยังศูนย์สังคมสงเคราะห์เด็กตามเดิมเมื่อหมาจรจำนวนมากถูกเจ้าหน้าที่จับขังไว้ที่เทศบาลแล้วพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำน้องหมาไปกำจัดทิ้งทั้งหมดเจ้าไฟเดย์ที่ได้ยินน้องก็ไม่ยอมตายอยู่ที่นี่จึงได้พยายามดิ้นจนในที่สุดปลอกคอก็ได้หลุดออกแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เดินผ่านมาน้องจึงได้ทำตัวเป็นปกติระหว่างที่เจ้าหน้าที่เดินออกมาน้องจึงได้ใช้จังหวะนี้วิ่งตามพวกเขาออกไป จนน้องสามารถออกมาจากเทศบาลได้สำเร็จ เจ้าไฟเดย์จึงได้กลับมาที่บ้านของแอนดี้ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่อยู่ที่นี่แล้ว ส่วนทางด้านเบอร์นี่เขาก็ได้มาสำรวจโรงแรมน้องหมา และได้เจอน้องหมาที่เหลือรอดอยู่หนึ่งตัว ส่วนเจ้าไฟเดย์น้องก็ได้มาที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง เพื่อที่จะมาหาเดฟ จากนั้นเจ้าไฟเดย์ก็ได้มาหาแอนดี้ เพราะว่าเดฟเป็นคนพาน้องหมามา แล้วแอนดี้ก็ได้พาเจ้าไฟเดย์มาหาบูธจากนั้นพวกเขาก็รวมทีมและเตรียมอุปกรณ์ เพื่อที่จะไปช่วยน้องหมาที่เหลือ เฮเธอร์ก็ได้มาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่ามีไฟไหม้เกิดขึ้นที่ด้านนอก เมื่อเจ้าหน้าที่เดินออกไป แอนดี้กับบูธก็ได้มาล็อกประตูเอาไว้ แล้วพวกเขาก็ได้ทำการปล่อยน้องหมาออกมาทั้งหมด เมื่อพวกเขาช่วยน้องหมาออกมาได้สำเร็จ จึงได้ใช้รถนำทางให้กับน้องหมาเพื่อที่จะออกไปจากเมืองนี้ แต่ทว่าเจ้าไฟเดย์ที่เป็นจ่าฝูงก็ได้เปลี่ยนทางแล้วตรงไปที่โรงแรมร้าง แต่ทว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับชาวบ้านมากมาย ก็ได้มาที่โรงแรมแห่งนี้เพื่อที่จะจับน้องหมากลับไป แต่ทว่าเบอร์นี่ที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็ได้ออกมาเรียกร้อง เพราะน้องหมาทุกตัวคือครอบครัวของเด็กๆ พวกน้องหมาก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จนในที่สุดพวกตำรวจและชาวบ้านก็ได้ยอมรับหมาจร จึงยอมให้อยู่ที่นี่ได้ จากนั้นเบอร์นี่กับภรรยาก็ได้รับเด็กทั้งสองคนมาเป็นลูกบุญธรรม พร้อมกับซื้อโรงแรมเก่าแห่งนี้ เพื่อที่จะสร้างที่นี่ให้เป็นสปาสำหรับน้องหมา แล้วหนังก็ได้จบลงอย่างมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ